สวัสดีครับเพื่อนๆขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ three T S Channel นะครับวันนี้ก็ แอบหนีมาเกมใหม่อีกแล้วนะครับพอดีมันเพิ่ง ตอนนี้เหมือนเขาไปขึ้นเป็น top download ของเกมใหม่เลยนะเพื่อนมันเกมชื่ออะไรนะ ชื่อคาร์ดหรือ CarX อะไรสักอย่างเอ้ยลืมชื่อเฉยเลยเดี๋ยวแปะชื่อไว้ให้นะคือมันเป็นเกม แข่งรถนะเพื่อนเดี๋ยวผมลองเล่นดูเฮ้ย เฮ้ยมันเอียงเงี้ยเฮ้ย เฮ้ยมันบังคับยังไงวะ อันนี้อันนี้คือผมแบบ ทางขวาคันเร่งใช่ทางซ้ายน่าจะเบรกฮะไอ้นี่คือในตัดใช่ไหมอันนี้เบรกมือ อันนี้คันเร่งบวกเอ่ออะไรวะ อ๋ออันนี้เร่งเยอะใช่ไหม ข้างบนเร่งเยอะข้างล่างเร่งน้อยอ่ะเดี๋ยวลองดู เฮ้ยมันไม่ไปรถมันกินแบบ รถมันกินซ้ายว่ะหรือแบบ หรือผมต้องหมุนจอวะมันเป็นระบบ ขับจอปะวะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเพื่อนนะเดี๋ยวขอ เดี๋ยวเดี๋ยวขอป้อมมันก่อนเล่นยังไงวะ คือบอกว่าอุ้ย เออมันต้องหมุนจอเพื่อนแต่ว่าโอ้โหมัน มัน control ยากมากเลยแต่ที่ผมเล่นผ่านมือถือนะบอกก่อนนะคือแบบ มันต้องบิดเลยอ่ะคือแบบจอ เอียงกระเด้เลยอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องหาทางปรับเป็นธรรมดาว่ะเพื่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวค่อยหาทางนะ โอเคเออมันพ้นสักทีฮะ loading นะ อันนี้ก็เป็นเกมฟรีนะเพื่อนนะเป็นเกมโหลดฟรีนะครับแต่ไม่รู้ว่าเดี๋ยวน่าจะมีอะไรขายในเกมแหละคิดว่านะ เดี๋ยวลองดูแล้วกันผมก็ ไม่รู้เหมือนกันนะฮะไม่เคยเล่นจริงๆมาเล่นพร้อมกับทุกคนนี่แหละฮะ มาดูตัดฉากก่อนครับ เฮ้ยภาพในมือถือนี่ก็ถือว่าไม่แย่นะจริงนะ แต่ภาพมันจะกระตุกอยู่นิดนึงนะเพื่อนมันจะเป็นที่น่าจะเป็นที่มือถือผมนี่แหละนะฮะ โอเคฮะ นี่น่าจะเป็นแนวแบบ cutscene นะ cutscene ก่อนจะเริ่มเกมนะครับ นี่ไงอะไรเนี่ย car shipping อะ นี่ให้เราเลือกอะ มี เอช ซี หก เอ็น เอ็กซ์ ห้า ดี ที เอส เอช ซี หก นี่มันแนวแบบราคาถูกนะเราเน้นราคาถูกแล้วกันนะเพื่อนนะเฮ้ยแต่มันหน้าตาเหมือนนี่นะ Honda Civic ตัวเก่าปะใช่ไหม ที่มันเป็นแบบสามประตูอะ ที่เหมือนเรื่องไหนที่เราเอาไปแข่งน่าจะไม่ได้ละ แล้วไงต่ออะ ขับอุ้ยมัน เฮ้ยมันมันเอียงว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันต้องปรับจริงว่ะคือ ผมเล่นหมุนจอไม่ได้จริงๆเว้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ไงเห็นปะมี button ด้วยคือมันจะมีระบบแบบ คุมจอซ้ายขวาเพื่อนแล้วก็ระบบแบบปุ่มนะผมขอแบบปุ่มแล้วกันคือ คือไม่สันทัดจริงๆว่ะเดี๋ยว อันนี้ก็ไม่ใช่ว่าเก่งนะมั่วๆกันมั่วกัน เอียงไปเอียงมาแต่ก็ เออผมว่านี่ผมยังรอดนะผมว่า เดี๋ยวผมขอทำความเคยกับมันก่อนผมว่าระบบปุ่มแบบผมรอดแต่ถ้าเกิดเอียงจอ จากประสบการณ์ที่ผ่านมาคือเลวร้ายมากๆนะฮะเดี๋ยวเราลองไปที่จุดแบบ จุดบ้านก่อนไหมเออ อันนี้เหมือนแบบ เป็น Open World ป่ะ Open Map อย่างงี้ป่ะคือแบบไม่ได้บังคับแบบต้องเล่นตาม stage เลือกนะคือ เออเราสามารถขับแบบ นี่คืออะไรอ่ะ เหมือนแบบเกจพลังเหรออุ้ย ดีที่มันไม่มีการชนและพังด้วยนะครับเพื่อนๆนะ ไม่ชนและพังนี่น่าจะหนักเลยฮะ นี่อะไรอะ เอ่อทำไมได้มาก็นี่มี map ด้วยเว้ยเพื่อน ใน map ก็จะมีแบบ นี่คือการแข่งป่ะใช่ป่ะ ไอ้รูปรถนี่น่าจะการแข่งนะแต่มีมีซ่อมมีอะไรนี่คืออะไรอะ Sunset City มันดูเหมือนเป็นเป็นโลโก้ที่เท่ๆแบบเหมือนน่าจะ น่าจะแจกของป่ะ หรือต้องไปแข่งแล้วได้ของดีๆแน่เลยวะ เดานะ เดี๋ยวผมลองไปสนามใกล้ๆก่อนแล้วกันนั้นไปไงวะ มันมี fast travel นะแต่ว่าไม่เอาดีกว่าฮะเดี๋ยว ขอเก็บตังค์ก่อนแล้วผมขอขับขับไปเองแล้วกันเดี๋ยวเดี๋ยว เอ่อเดี๋ยวซ้ายฮะเดี๋ยวขับไปเออนี่ไงมัน <laughs> โอ้โห มึนว่ะมึนว่ะมันมีมันมีลูกศรโอ้ย มันมีลูกศรตาม map นะเห็นปะสีฟ้าเนี่ยเราก็ขับตามไปเลยเพื่อนนะตามไปเลยไล่ไปไล่ไป เดี๋ยวลองเหยียบดูนี่ผมลองเหยียบดูก่อนนะ อันนี้คือแบบเร่งสุดแล้วนะเพื่อนแต่ว่ารถผมมันจะเป็นรถแบบ สามพันบาทนี่หรอปะ <laughs> คือเน้นผมเน้นราคาถูกนะเลยเดี๋ยวเอาตังค์ไปทำอย่างอื่นเผื่อไปแต่งรถแต่งรถได้นะครับหรือจะไปซื้อรถ ถ้าเป็นเกมแข่งรถอะเว้ยมันโอ้ยโอ้โห เฮียแต่เบรกมือนิดเดียวเองอะ เหวี่ยงจัดเลยอะ โอ้โหไอ้เบรกมือนี่คือต้องใช้แบบ แค่จำเป็นจริงๆว่ะดูทรงละ มันโหดจัดเลยมันเหวี่ยงแบบสะบัดเลยอะเมื่อกี้เห็นไหม คือตีลังกากระเท่เล่เลยเนี่ยเดี๋ยวลองแข่งลองแข่งเอ้ยเลยเลยเลย อ่ามามามาเนี่ย CarX Street เพื่อนๆคือเกมนะเดี๋ยวเราลองดู ผมแข่งกับใครวะ แข่งกับตัวเองมั้งใช่ไหม เออน่าจะแข่งกับตัวเองแข่งคนเดียวป้าเดี๋ยวกดไปเรื่อยนะเดี๋ยวผมลองค่อยๆแตะๆจริงๆมันรู้สึกเหมือนรถมันแข็งๆเหมือนกันนะเดี๋ยวต้อง น่าจะต้องแต่งก่อนนะเพื่อนผมรู้สึกว่ารถมันแบบมันสะบัดสะบัดยังไงไม่รู้ว่ะบอกไม่ถูกว่ะ นี่ผมค่อยๆแตะนะค่อยๆแตะเรียๆเลยอะ ไปฮะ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 เอ้ย สีแดงสีแดงหลุดหลุดโค้งหลุดโค้งโอ้โห นี่คือผม ถ้าเกิดเพื่อนสังเกตโอ้ อะไรวะ คือผมอะ กดแบบเมื่อกี้ผมกดซ้ายรัวเลยนะแต่ว่า พอซ้ายพร้อมคันเร่งรู้สึกเหมือนรถมันแบบมันท้ายสะบัดเลยหรือแบบ อันนี้ผ่าน checkpoint ยังวะ คงขอ รีเลยดีกว่าวะงงๆว่ะเพราะผมเมื่อกี้เห็นมันมีจุด checkpoint ด้วยนะเราต้องแบบน่าจะต้องไปตาม checkpoint ด้วยนะครับ มาไปใหม่ไปใหม่เพื่อนไปไรฮะลุยกันใหม่ เริ่มกันใหม่เริ่มกันใหม่ได้ฮะเดี๋ยว ฝึกฝึกไปก่อนนะครับ ผมก็แบบ คือการขับรถก็ไม่ได้ดีเดย์เลยนะห่วยแตกด้วยซ้ำนะ ก่อนหน้านี้เคยซื้อเกมอะไรวะ Need for Speed Heat มาเล่นกับเพื่อนๆในคอมอยู่ครับแต่ว่า ด้วยความที่คอมผมมันยังเก่านี่หรอป่ะเพื่อนๆมันก็เลยแบบ เล่น frame rate ได้ไม่ดีเลยฮะภาพก็กระตุกอู้ดู ก็เลยเดี๋ยว รอจัดคอมก่อนนะเพื่อนเดี๋ยววันที่ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ดเดือนนี้มั้งใช่ป่ะมีคอมมานะ ที่ไบเทคนะครับคนที่แบบอยากซื้อคอมก็ถือว่าประชาสัมพันธ์ให้แล้วกันนะ <laughs> เราไปดูแล้วกันผมไม่รู้เหมือนกันจะมีของถูกเปล่าผมก็ลองไปดูเหมือนกันครับถ้าเกิดมันมีอะไรที่น่าจัดก็ก็จัดแหละนะเพื่อนนะคุยจะเข้าโค้งเลยว่าไอ้โค้งที่ทำให้เรารีเกมนะครับลองดูฮะผมขอขอ ขอแตะเบรกมือโอ้โห นี่แค่ แค่จึ๊กเดียวนะเมื่อกี้แค่แบบติ๊กหนึ่งอะ โอ้โหสะบัดแบบ ไม่ไหวอะ เหวี่ยงแบบทิ้งเลยอะ ไม่เป็นไรฮะไปกันใหม่นะนี่ checkpoint อยู่นี่ฮะ <laughs> หลงที่อีกแล้วมีแค่จุด checkpoint นะไป ไปเรื่อยไปเรื่อยฮะไม่เป็นไรฮะซีเรียส กดไปเรื่อย คือหรือด้วยความที่รถผมมันถูกป่ะวะเกี่ยวไหมรถถูกอะ จนแบบ มันก็เลยแบบ สะบัดอย่างเงี้ยเวลาเข้าโค้งนะครับ เฮ้ยนี่ไงมันเก็บพลังข้างบนได้มันทำไปได้วะมันทำให้รถเราแรงขึ้นปะหรืออะไร แล้วก็เดี๋ยว เออมันมีกดในตัดด้วยนะเพื่อนเห็นไหมที่เป็นรูปสายฟ้านะครับมีแต่ตัดให้กดนะครับแล้วก็ดูจาก เกจข้างบนป่ะวะใช่ไหม เออเนี่ยน่าจะเกจข้างบนเพื่อนที่เป็นรูปแบบ มันถางเนี่ยผมกดเล่นก่อน <laughs> ผมกดเล่นดู คือต้องรอมันชาร์จโอ้ย มันจะกดเล่นเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว นี่ดีนะที่รถไม่พังนะครับ หรือรถมันพังได้ปะวะ ไม่แน่ใจ โอเคขับไปก่อนเพื่อนขับไปก่อนนะ ถึงสักทีมา อืมเอาตังค์มาหน่อยฮะได้ตังค์ไหมได้ตังค์ไหม ได้สองร้อยเหรอ ได้นิดเดียว แล้วเมื่อไหร่จะปลดล็อกได้วะเดี๋ยวเดี๋ยวผมดูแมป แป๊บหนึ่งนะมันต้องไปตรงไหนต่อวะ อืมอยากไปตรงนี้เหมือนกันนะไอ้สวยๆเนี่ย เฮ้ย เนี่ยมีอะไรบ้างอะมิดทาวสปิน เอ่อฮอตสตาร์ท นี่คืออะไร ลดราคาเหรอหรือว่าอะไร นี่ car showroom เฮ้ย นี่ไงโหมีรถอย่างเยอะอะ อันนี้คือลดราคาอยู่ใช่ไหมครับ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาดูแล้วกันผมว่า ยังไงแล้วคงซื้อไม่ได้เพื่อนเดี๋ยวรอ <laughs> รอก่อนแล้วกันนะฮะ เอาจริงๆนะคืออารมณ์เกมเนี่ยมันในคล้าย Need for Speed เลยว่ะแบบมีจุดตาม map เราต้องขับไปนี่ขาดแค่ตำรวจเองนะ <laughs> ขาดแค่ตำรวจมาไล่กวดเราหรือว่าหลังๆมีไม่แน่ใจว่ะเอาจริงนะอันนี้ย้ำก่อนนะเพื่อนนี่คือเกมมือถือนะครับผมเล่นในมือถือนะย้ำเลยนะไม่ได้เล่นในคอมนะครับ แล้วก็เอ้ย นี่ไงทางซ้ายมันมีจุดแบบสีชมพูด้วยอะ ลองไหมลองไหมลองแข่งไหม เออใกล้ๆเดี๋ยวขอลองก่อนแล้วกันนะเพื่อนนะว่าเป็นยังไงนะ เออมา อืมโอ้โหดู คุณลองดูคู่แข่งผมดิคือรถมันจัดเต็มมาแต่งแบบแต่งมาพร้อมแข่งเลยดู <laughs> สภาพรถเราเหมือนเพิ่งออกจากมือสองมาเลยออกจากเต็นท์น่ะ มา เฮ้ย รถมันแรงกว่าจริงรถมันโกงจริงเนี่ยดูดิ นี่กดสุดแบบกดในตาด้วยนะคือแบบ ผมช้ามันนิดนึงอ่ะ เดี๋ยวเราเราอาจจะมาตีนปลายว่ะเดี๋ยวมาตีนปลายเดี๋ยวรอมันพลาดเพื่อนรอมันพลาดนะฮะ เราได้ชนะมันได้นะเพื่อนนะเดี๋ยวรอ ปิดลายก่อนปิดลายปิดลาย เฮ้ยไม่ชอบโค้งเลยว่ะพูดจริง คือไอ้รถคันนี้เหมือนตูดมันสะบัดอะเข้าโค้งอย่างยากเลยอะเอาจริงนะ เฮ้ยอย่าชนอย่าชนเออ ไปฮะไปฮะ เรียกว่าตอนนี้คือเรานำนะมันเป็นเกมของเราเพื่อนๆนะฮะ เฮ้ยมันตามจี้เลยมันตามจี้เห็นอยู่เฮ้ยมันมันสะบัดเฮ้ยมันเหลี่ยมมันเหลี่ยมโอ้ยมันเหลี่ยมผม โอ้โหเจอมันเหลี่ยม นี่มันคอมหรือมันคนวะเหลี่ยมจัดเลย ไม่ไหวแล้ววะโอ้โหแล้ว โหทิ้งเป็นทุ่งเลยดูดิ เจอมันท้ายมันสะบัดเมื่อกี้เนี้ย โอ้โกงจริง ในตัดเหยียบลูกทันไหม โหเส้นชัยอยู่ข้างหน้าแล้วสีฟ้าเพื่อนๆผมไม่น่าทันว่ะ ไม่น่าทันแต่เดี๋ยวลองดูลองดู เผื่อมันจะแบบชนมั่งอะไรมั่งนะลองดูนะเดี๋ยวลองซัดดูอะ ไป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 เฮ้ยใช่ปะไม่ใช่คันนี้คันไหนวะ ข้างหน้าเราเห็นไหมเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว ทันปะวะ เข้าโค้งนี้ก็จะถึงแล้วว่ะ เฮ้ยทันปะน่าผมเห็นมาแล้ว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 แต่ไม่ทันว่ะ ไม่ทันว่ะไม่ไงก็ไม่ทันว่ะ คือถ้ามากกว่านี้สักประมาณแบบ อีกสักสามร้อยเมตรอ่ะ อาจจะทันนะ เอ้ยเฮ้ยแต่ได้ตังค์ว่ะ ข้อที่สองได้ตังค์เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอรีใหม่ดีกว่าว่ะมัน เจอมันเหลี่ยมว่ะ ไว้ใจไม่ได้เลยว่ะขนาดคอมเนี่ย <laughs> ขนาดคอมพิวเตอร์ยังเหลี่ยมใส่ผมเลยว่ะ มา เนี่ยเฮ้ยมันแรงกว่าจริงๆนะ นี่คือผมกด กดแบบสุดเลยนะแล้วก็แบบอันนี้ยังไม่ได้กดในตานะครับเดี๋ยวลองกดดูแล้วอ่ะมา คือแรงต้นเนี่ยมาโดนโดนโดนคือคือแรงต้นมันเยอะกว่าผมเว้ยเห็นปะคือแรงส่งตอนแรกมันมากกว่า เราต้องไปรอแป๊บหนึ่งมาตินไปเดี๋ยวขอ ขออืมชนมันใช่ไหมเมื่อกี้เหลี่ยมใช่ไหมคือรถไม่แข็งว่ะ มันไม่สะบัดเลยอ่ะดูดิขอที อืม โอ้โหรถชนนิ่งเลยไปดีกว่า รถมันแข็งจัดเลยนึกว่าชนรถตู้นะไปดีกว่าฮะเราหนีดีกว่าเพื่อนอย่าไปสู้มันเลย ดูทรงแล้วยากนะฮะ ไอ้โค้งเนี่ยคือโค้งเจ้าปัญหาเว้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมลองดูนะเดี๋ยวลอง คือผมชอบตายแถวเนี้ย เนี่ยลองวิ่งตามเส้นดีกว่าแล้วเดี๋ยวแตะเบรกเนี่ย เออต้องแตะแบบนี้แต่เยอะไปเยอะไปเยอะว่ะเยอะไปหน่อยว่ะ น่าจะได้น่าจะได้เกมนี้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ยโหแม่งออกมาข้างทางอีก ได้อยู่ไงได้อยู่ได้อยู่เฮ้ย ทำไมอยู่เครื่องมันกระตุกวะ เฮ้ย เฮ้ยช้าเฉยเลยเป็นเพราะอะไรวะ เอ้า อะไรวะ เหยียบไม่ไปเว้ยเพื่อนๆอะไรวะ อ๋อรู้แล้วเจอแล้ว น้ำมันหมดว่ะดูดิ <laughs> เอาออฟแก๊สเฮ้ยเกมนี้ไม่มีเติมน้ำมันด้วยหรอ ใช่เหรอวะดูดิ นี่ผมต้องแข่งรถเพื่อจะหาตังค์ไปเติมน้ำมันอย่างเงี้ยเหรอ โอ้โหชีวิตกู คือคือเข้าใจว่าอย่างนี้ For Speed เนี่ยมันก็มีปั๊มน้ำมันเว้ยเพื่อนแต่ปั๊มน้ำมันเนี่ยมันเป็นการเข้าเพื่อ repair นึกออกปะ <laughs> ออกเลยแล้วกันไม่ทันชนะหรอกครับคือ ปั๊มน้ำมันเนี่ย ของ Need for มันเป็นการเข้าเพื่อ repair รถเวลาที่เราแบบต่อสู้กับตำรวจมาหรือชนมานึกออกปะ แต่อันเนี้ยมันคือ <laughs> โอ้โหชนอีกแล้วคือมันคือการแบบเติมน้ำมันจริงจังเลยคือน้ำมันผมหมดเกลี้ยงไปแล้วอ่ะเดี๋ยวลองดูแล้วกันนะมัน <laughs> ยังไงหรือมันเติมฟรีหรือเปล่านะ เลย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 โอ้ยเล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 ยมา กดถอยหลังอันถอยหลังมา กด อืม gas station ใช่ไหมมีอะไรบ้างเอ่ยทางขวาเนี่ย ห้าสิบบาทได้ห้าลิตรถ้า full tank คือห้าเก้าเก้า แต่ถ้าเกิดเราดู ad เนี่ยฟรีเลย ดู ad แล้วฟรีเหรออืม เฮ้ยจะบอกว่าไนโตรไอไนตรัสนี่ก็เสียตังค์การเติมนะเดี๋ยวผมเติมห้าลิตรแล้วกันนะ โอ้โหดูดิ ห้าลิตรที่ขึ้นมันกระต่องนึงเอาจริงนะ <laughs> คือเผลอไอ้ห้าลิตรที่เติมมาเนี่ย ยังวิ่งยังวิ่งไม่ถึงเส้นชัยเมื่อกี้รอบแรกเลยนะหมดแล้วนะ คือผมว่าเดี๋ยว เดี๋ยวผมไปนี่ดีกว่าวะผมไป ผมไปดู ad ดีกว่าเพื่อนนะแต่ว่าเดี๋ยวคงดูหลังจากนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวตัดไปก่อนนะ เดี๋ยวผมขอไปเติมน้ำมันน้ำมันเองก่อนเดี๋ยวมาเล่นอีกทีหนึ่งแล้วกันให้ดูนะครับเป็นยังไงนะแล้วก็เดี๋ยวดู map ก่อน เดี๋ยวมันต้องมีหลายอันที่ผมไปเก็บเลยนะเนี่ยเก็บอะไรวะเนี่ยเอ่อได้หนึ่งพันใช่ไหม อะไรอีกเนี่ย พูดถึง map เขาใหญ่นะดูดิเนี่ยขึ้นไปถึงข้างบนเลยนะผมว่า map map โอเคเลยนะเทียบกับเกมในมือถือนะครับทำได้แบบ โอเคเลยไม่แย่เอางี้ ถ้าถามผมผมว่าไม่แย่เพื่อนๆลองเล่นดูแล้วกันนะผมว่ายิ่งถ้าเกิดเพื่อนๆมือถือดีอ่ะผมว่าน่าจะปรับกราฟิกที่สูงกว่านี้เปล่าไม่แน่ใจ อันนี้ผมเล่นในตัว iPhone เอ็กซ์ เอส นะครับก็คงได้ประมาณหนึ่งไม่ได้ปรับแบบไม่ได้ปรับอะไรเลยอ่ะนะครับก็คงเดิมๆเลยเดี๋ยว ผมว่าเราไปดูโชว์รูมดีกว่าปะเอาไหม จะหาก็อยู่ไหนวะ จะซื้อรถอ่ะอยากซื้อรถ อยู่ไหนวะ อ๋อนี่ไงข้างบนโถเอ้ย มา เฮ้ยอันนี้ไงรถผมนี่เห็นปะ หมื่นสองปะหมื่นสองผมมีตังค์สองพันผมต้องเก็บตังค์เยอะเลยว่ะ แล้วแข่งแต่ตาได้แค่ตาละพันหนึ่งอะโอ้โหเก็บเยอะที่เก้าหมื่น โอ้ยเท่าไหร่อ่ะบางอันใช้ ใช้เหรียญแปลกๆซื้ออะน่าจะเติมตังค์แน่เลยว่ะ เฮ้ยอันนี้ก็เท่นะ เหมือนเฟอร์รารี่เลยนี่วอล์กสวาเกนวะใช่ไหม เฮ้ยผมว่าวอล์กสวาเกนนะแต่ว่า เข้าใจว่าเขาจะไม่ซื้อลิขสิทธิ์อันนี้ซูบารุเออซูบารุแน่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 นอน มินิคูเปอร์นะฮะ อันนี้อะไรวะ ไม่รู้วะ อันเนี้ย อันนี้เอ่อ บี เอ็ม ตัว เอ็ม เก่าอะจำไม่ได้สีอะไรอะ เฮ้ยอย่างเท่อะ รถดอมปะ ดอชปะฟอร์ดดอชปะ ไม่รู้อะแต่มันสวยดี อันนี้น่าจะ Ford Focus อันนี้เอ่อไม่รู้อะ เฮ้ยนี่รถในฝันแต่ก่อนเลย Honda Civic เพื่อนๆเฮ้ยสวยจริงนี่สวยจริง เบาะแดงด้วยเหมือนแบบเหมือน Type R เฮ้ยสวยนะ ไฟท้ายยังเหมือนเลยดิ เฮ้ยเอาเรื่องนี้ Audi อะ Audi ที ที อะ คือผมเข้าใจว่าเขาจะไม่ได้ซื้อลิขสิทธิ์มาเนอะก็เลยจะไม่มีแบบตารถยนต์นะครับแต่ว่า ด้วยรูปลักษณ์คือเราก็รู้แล้วเห็นปะอย่างเงี้ยอันนี้นิสสันอะไรนะ ไอ้นิสสันตัวสปอร์ตอะผมจำชื่อเขาไม่ได้แต่แต่แต่ว่าเป็น <laughs> คือเห็นแล้วรู้เป็นนิสสันอะเอางี้ดีกว่าอันนี้ บี เอ็ม ตัวแบบ ตัวเก่าปะ เฮ้ยนี่เบนซ์ ขอดูหน่อยเบนซ์เบนซ์เบนซ์ อันนี้เบนซ์จริงขอดูไฟหลังก็รู้เลย เบนซ์ C Coupe นะตัวล่าสุดเลยมั้งเนี่ยใช่ไหมตัวล่าสุดเลย อันนี้อะไรวะ เออไม่แน่ใจอะแต่รถสปอร์ตนี่ออดี้ฮะอันนี้ น่าจะคาราเมโรนะเฮ้ย รถในฝันของหลายๆคนรวมทั้งผมด้วยนะฮะฟอร์ดมัสแตงฮะ ไฟท้ายสามขีดใช่เลยฮะมัสแตงฟอร์ดมัสแตงนะเฮ้ย รถเขาเยอะนะเอาจริงนี่นิสสันปะ เฮ้ยนี่ไงอันนี้ซีรีส์สี่มั้ง บี เอ็ม ซีรีส์สี่นะครับอันนี้อันนี้ จี ที อาร์ นะฮะอิดจะเอา จี ที อาร์ ใครเคยใครเคยดูบ้างมีมนี้นะอันนี้อะไรวะเบนซ์อันนี้เบนซ์นะ บี เอ็ม เบนซ์กับ บี เอ็ม เยอะนะ อันนี้อะไรอ่ะ เหมือนเบนซ์ตัวใหม่นะเบนซ์ตัวใหม่มั้งอืมไม่ชัวร์ รถสปอร์ตอันนี้เป็น บี เอ็ม ตัวเก่าแล้วมั้งแล้วก็มีอะไรอีกอ่ะ พวกนี้ผมไม่แน่ใจบางรุ่นแล้วนะฮะคือไม่ได้รู้หมดทุกรุ่นอะเออหมดแล้วสุดแค่นี้นะครับก็ รถสวยๆเยอะเลยนะแต่ว่าเหมือนในใครต้องใช้ตังจริงซื้อมั้ง <laughs> หรือว่าไงต้องเติมเนี่ยเลยยังไงก็ เออผมว่าดีนะ ยิ่งคนที่รักรถแล้วชอบรถเนี่ยผมว่าเกมนี้แม่งฟินเลยนะผมอยากได้ซีวิตมากเลย ยังไงรบกวนเพื่อนๆนะครับฝากกดไลค์กด sub ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามไว้ด้วยนะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามไว้ด้วยนะครับแล้วก็สิ่งสำคัญเลยมีอะไรก็คอมเมนต์มาข้างล่างแล้วกันนะครับเดี๋ยว ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับเพื่อนๆ บ๊ายบายครับผม